ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ PEPE ดอก 10% ระยะเวลาการฝาก 2-30 วัน หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ แล้วก็ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ย้ำนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 3 คนเท่านั้น จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ ผมก็จะปิดรับแล้วนะ เนื่องจากว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็ผมจำกัดเวลาเรียนนะครับ โอเค ก็ผมเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับ มาว่าหลักสูตรผมนะ ว่าเรียนก่อนดอยก่อนก็แล้วแต่ละกันนะครับ คุณไม่อยากมาเรียน หรือคุณคิดว่าราคาตลาดเนี่ยมันไม่ไปแล้วนะ หรือว่าคุณคิดว่าราคาตลาดจบแล้ว ผมแนะนำเลย คุณรีบขายเลยนะครับเนาะไม่ต้องมาอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องมาติดตามก็ได้นะ ข่าวสารคริปโตคุณขายให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมเปิดหลักสูตรนี้มานานแล้วตั้งแต่ปี 2021-22 นะครับ หลายคนรวยกับโฟกี้ไปแล้ว รวยกับ PEPE ไปแล้วนะครับ ถือ PEPE กับโฟกี้อ่ะ โดยเฉพาะ PEPE ตั้งแต่ 07 ตัวบางคนถือโฟกี้ตั้งแต่ 05 ตัวนะ เห็นไหมผมก็อยากจะบอกว่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันดอยจริงๆเนี่ย คุณก็ขายไปเลยนะครับ เพราะว่าคุณก็คิดว่าตลาดมันไม่ไปแน่นอนเนาะนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์อะไรแบบไร้มารยาทอย่างนี้นะ ผมถือว่าเรื่องนี้ไร้มารยาทมากนะครับ อันนี้นักวิเคราะห์คริปโตนะครับ ที่มีชื่อเสียง อันนี้คืออาลีมาติเนส เขาเดาอย่างนี้ Doge เนี่ยจะขึ้น 2 หลักนะครับ มันจะขึ้นถึง 15 ดอลนะ เพราะว่าเรื่องของ Doge ETF นะครับ และท่ามกลางการยื่นฟ้องร่วมกันของ Rex Advisor นะครับ แล้วก็ Osprey Fund เนี่ย ก็ย้ายจาก Bitwise เนี่ย พื้นที่ของคริปโตที่เต็มไปด้วยการเก็งกำไรเกี่ยวกับการเปิดตัวกองทุน Doge ETF นะครับ ก็น่าจะเพิ่มศักยภาพของ Meme Coin ก็ไม่ใช่แค่ Doge ตัวเดียวนะ ถ้า Doge สามารถที่จะยื่น ETF แล้วก็ทางสภาคองเกรสเขาสามารถให้ Doge ผ่านได้เนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่า Doge เนี่ยน่าจะประมาณ 15 ดอลลาร์นะครับ ชิบะเนี่ยศูนย์น่าจะหายสักศูนย์ 2 ตัว 3 ตัวเลยนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะ นะครับ ถ้าเกิดรายใหญ่เขาช้อนนะ เราก็ไม่ได้มีเม็ดเงินแค่อีลอน มัสก์มันซึ่ง ผมถามว่า Doge เนี่ยพอเป็นไปได้ไหมพอเป็นไปได้นะ แต่ชิบะเนี่ย ผมขอ ใช้เครื่องหมายนี้ไว้ก่อนนะครับเครื่องหมายคำถามว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ งั้น ตัวของ Dogecoin เนี่ย เราก็พอรู้อยู่แล้วนะครับ อย่างโปรเจกต์อย่างตัวของ Floki เนี่ย มีทุนของ BlackRock เข้ามาช่วยด้วยนะครับ นั่นก็คือ DWF Lab นะครับที่ทำเหรียญที่ชื่อว่า TokenFi นะแล้วก็โปรเจกต์ของ Floki เนี่ย ก็น่าจะมี BlackRock เข้ามาเกี่ยวด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Floki นะครับ ฉะนั้น ถ้าเทียบกับ Bonk กับ Doge เนี่ย ผมให้น้ำหนักของ Doge มากกว่านะครับ ถ้าเกิดผ่านก็โอเคดีเลยนะครับ ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็คิดว่ายังไงเนี่ย Doge ในพื้นที่เนี่ย คนก็เล่นอยู่แล้ว นะครับ เล่นแบบ เชื่อว่าราคามันจะไป นะครับ เพราะตอนนี้มูลค่าของ meme coin คือ 2.2 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ประมาณ 41 เท่าของราคาปัจจุบัน มูลค่าดี 53.2 พันล้านดอลลาร์สำหรับบริบทนะครับ มากกว่ามูลค่าของตลาดของ Bitcoin ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนะครับมา อาริมาติเนสก็ยืนยันว่าตลาดไม่ได้สำคัญต่อคริปโต โดยอ้างข้อเท็จจริงว่า XRP ก็มีมูลค่าการ จริงนะอยู่ที่ 183,000 ล้านดอลลาร์ มูลค่าการตลาดมากกว่าผู้จัดการสินทรัพย์ ที่ 12 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ BlackRock 158,000 ล้านดอลลาร์เนาะ XRP มีมากกว่านะครับ เห็นไหม นะครับ ถ้าเกิด Doge เนี่ยยื่น ETF ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์จาก JP Morgan ด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ เกี่ยวกับการดูดซึมของ Bitcoin และ Ethereum ETF นะครับ ซึ่งแนะนำว่าจะเจาะตลาด 3-6% เลย ก็ ลองดู อ่ะนะครับ มีเหรียญ ตัวใหม่ชื่อโทชินะครับของเบนอาร์มสตรอง ก็ list ตามรายชื่อของ Coinbase เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการ meme coin ใน Coinbase นะครับ แล้วก็เป็น รูปสุนัขสัตว์เลี้ยง CEO ของบริษัทแลกเปลี่ยนบริษัทคริปโตชั้นนำของสหรัฐอเมริกานะครับ ตามประกาศใหม่ของ Coinbase โทชิเนี่ยน่าจะอยู่ใน chain ของ Coinbase นะหรือ Base ผมว่างั้นนะครับ เขาถึงได้รองรับตัวนี้ได้เร็วนะครับ ทาง Coinbase ก็น่าสนใจนะ ใครอยากจะซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมทำในช่อง Rich Moon Coin ให้นะครับ ตัวนี้อยู่ใน chain Base จริงๆอ่ะนะครับ แล้วก็เป็น Ethereum เครือข่าย Layer 2 นะ แล้วประกาศเมื่อวานนี้ว่าเวลา 16.00 น นะครับ แล้วก็ มีการประกาศจดชื่อโทชินะครับ ก็กระโดดจากราคา 0.03 ตัว 3,680 เป็น 4,847 นะครับ เพิ่มขึ้น 27% นี้ก็เป็น meme coin รูปสุนัขนะ นะครับ ฉะนั้นโทชิเป็นเพียงหนึ่ง ใน meme coin นะครับจำนวนมากที่ระเบิดขึ้นในเหตุการณ์ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แม้ว่าโทชิจะถูกสร้างขึ้นบนฐานของโทเค็นที่กำลังได้รับความนิยม นะครับ อย่างมากก็ได้รับการสนับสนุนผ่านโซหรือโซโลนาด้วยนะแต่ผมต้องดูราคาตัวนี้ซะก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปทำในช่อง Rich Moon Coin ให้ ข่าวที่ 3 นะครับของไอแวนคาทรัมป์นะครับคือลูกสาวของทรัมป์นั่นเองนะตัวเนี้ย มันมี meme coin ที่เป็นข่าวลือของไอแวนคานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ตามอยู่เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าคนธรรมดาอย่างเราเนี่ย น่าจะไม่ได้เหรียญนี้ก่อนนะครับ ต้อง list เข้ากระดานอย่างน้อย MEXC หรือ BitMart ก่อน นะผมถึงจะไล่ซื้อนะครับ ถ้ากระดานพวกย่อยๆ XT อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจหรอกนะครับ หลังจากการกล่าวอ้างว่าประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะครับ และภรรยา เมลาเนียนะครับ รวมถึงลูกชายด้วยอย่างบารอนนะ อันนี้ก็เป็นลูกสาวคือไอวันคานะ ผมไม่รู้ผมสะกดถูกนะ หรือเปล่านะครับ ก็สะกดคำว่า IVANKA น่าจะอยู่ในเครือข่ายของ Solana นะครับ ก็เป็น meme coin ตัวหนึ่งที่ทุกคนติดตามอยู่นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะว่า พวกนี้มันมีเหรียญออกมาเยอะนะครับ บางเหรียญก็ scam อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นเอาพอหอมปากหอมคออย่าไปตามอะไรเยอะนะครับ รอเข้ากระดานก่อนแล้วค่อยเข้าไปเล่นก็ได้ นะครับ มันก็จะได้ปลอดภัยกว่า อันเนี้ยนะครับเป็นข่าวสุดท้ายนั่นก็คือ PEPE Coin นะครับ อันนี้เป็นวาฬน่ะได้ stake Lido DAO ราคา Lido เนี่ยทะยานถึง 18% ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าน่าจะจัสตินซันนะครับจัสตินซันเนี่ย มีข่าวกับเป้เนี่ยอยู่พอสมควรเหมือนกัน อันนี้เป็นวงในนะ ซึ่งจริงหรือไม่จริงผมก็ไม่รู้นะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นถึง 18% นะครับ ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Lido DAO นะครับ ได้รับความสนใจอย่างมากของนักลงทุนนะครับ มากในช่วงนี้ โดยเห็นจากแนวโน้ม กระแสของโทเค็นเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ดังนั้น เราจะสำรวจการซื้อของวาฬครั้งล่าสุด และดูสกุลเงินดิจิตอลด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข่าวนะ ก็วาฬใช้เงินจาก PEPE เนี่ยเข้ามาซื้อ ฉะนั้น PEPE เนี่ยมีสิทธิ์ย่ออยู่ ซึ่ง คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำแนวรับของ PEPE ไว้คือ 1,200 ที่ 04 ตัวนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะลงมาราคานั้นก่อน นะ ก่อนที่จะขึ้นไปได้ โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปประมาณนี้ ก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ ตัวของ ชิบะ PEPE โฟกี้ด้วย เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า PEPE นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน แล้วก็เหรียญมีมอย่างชิบะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ